สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gor Or For ครับช่องที่สุ่มสกิน ROV และกิจกรรม ROV เดือดที่สุดในประเทศไทยนะครับผมมาวันนี้เรามี CEO มาช่วยในการรีวิวการวาดรูปของเขาด้วยนะครับผมมากิจกรรมแรกครับ Mid Year Sale Week ที่ 4 ครับผมสกินเซตนี้ ที่วงให้เนี่ย249 ผมบอกเลยแอบแพงแพงครับข้ามไม่เอาแล้วก็อันนี้พอซื้อได้ครับฮีโร่5ตำแหน่งตำแหน่งละ69 บาทใครที่รีบขี้เกียจเก็บก็ซื้อครับใบจานลดเหลือ1คูปองใครไม่มีก็จัดเลยครับบาทเดียวนะครับผมไปเติมซื้อบัตรเซเว่น10 บาทมาเติมก็ได้แล้วนะครับเหลืออีก9คูปองด้วยนะโอเคไป แล้วก็ Star Tube นะครับมาอุดหนุนกันได้ที่ร้าน Gor Or For เดี๋ยวขึ้นรูปให้นะครับผมก็คือราคามันคือ 5,478 บาทนะครับผมเมื่อวานยอดขายผมบอกเลย 600,000 นะวันเดียว งงชาว ROV มากเตือนขนาดเตือนกันแล้วนะว่าต้องใช้จำเป็นนะยังทะลักมาขนาดนี้นะครับผมก็ขอบคุณลูกค้าที่มาอุดหนุนนะเยอะสุดตั้งแต่เปิดร้านมาเลยดีกว่านะ โอเคแล้วก็จริงๆมีกิจกรรมวงแหวนนะครับมาดูหน้าไอเทมครับรีวิวแวบๆอ๋อก่อนไปรับชมครับเดี๋ยวตัดไปดูไอตัวโปรโมชั่นเติมคูปองที่ผมวิเคราะห์ไว้เลยนะครับผมก่อนไปรับชมวงแหวนนะครับเรามาพูดถึงกิจกรรมโปรโมชั่นเติมคูปองครับรับไอเทมพิเศษ นาคอส Star Trooper ต่างๆนานาก็คือพร้อมโบนัสคูปองสูงสุด 1,500 คูปองนะครับขออภัยด้วยเมื่อวานไม่ได้พูดอันนี้ครับเพราะว่า ต้องเอาเวลาไปรีวิวตัวนาคอสนะรายละเอียดมันเยอะครับเลยไม่ได้มาเจาะตรงนี้นะครับมาเดี๋ยวไปดูเลยครับ อันเนี้ยผมจะเติมให้ดูทั้ง3 ID เลยนะครับว่ามันจะเป็นยังไงครับคือผมครอบครองอยู่4 ID เนาะเมื่อวานเปิดไปแล้ว1ครับเพราะฉะนั้นเหลือ3ผมจะเติมไปเลย ID ละ 2,700 บาทนะเพราะว่ายังไงอ่ะผมอ่ะใช้อยู่แล้วนะครับผมแต่ก่อนไปเติมครับก็อยากจะบอกว่าโปรโมชั่นอันเนี้ยมันเหมาะกับใครนะครับ1คือครับเหมาะกับคนที่จะสุ่มสกินนาคอสสเตล่าทรูปแน่นอนอันนี้ 100% ถ้าเติมในช่วงเวลาถึงวันที่ 28 เนี่ยอย่างน้อยคุณมีทอนนิดนึงนะครับ อันที่2ครับคนที่พอมีเงินที่มันเป็นเงินเย็นนะครับแล้วก็ เงินเย็นแหละเงินบาทไม่ใช่หมายถึงว่าแบบเงินที่ไม่ได้ใช้นะคือยังไงในอนาคตอ่ะคุณจะเติมเกมอยู่แล้วมาเติมช่วงนี้มันก็คุ้มหน่อยครับมันได้มีอะไร return นะมาคราวนี้ผมจะมาวิเคราะห์สิ่งของที่มัน return นะครับอันแรกเนี่ย35คูปองเติมเพิ่ม35คูปองเวลาคุณไปเติมเองคุณต้องเติม50บาทนะครับถ้าเติมในเติมเกม .com นะแต่เติมกับร้านผมมันคือขั้นต่ำ148บาทครับเพราะฉะนั้นคุณจะได้2ขั้นอันนี้นะครับมาดูทีละขั้นเลยครับอันแรกคือเหรียญเล่นนาคอสฟรีนะอันนี้ผมขอตีเป็นประมาณแบบมูลค่า9คูปองนะตีแบบต่ำๆนะครับผมเหรียญ S Dream เนี่ยก็เหมือนกันครับผมก็เดาว่ามันประมาณมูลค่าประมาณ9คูปองเพราะว่าถามว่าทำไม9คูปองคือไอเหรียญพวกเนี้ยครับเดี๋ยวสุดท้ายมันจะมีกิจกรรมอันนึงที่มันเป็นกล่อง9คูปองเพื่อแกะให้ได้โทเค็นนึกออกไหมทุกคน ผมก็เลยตีไปเลยเป็น9คูปองอะอย่างขั้นแรกเติม35เราได้ของ return มา18นะครับนึกออกไหม อย่างขั้นที่2เนี่ยโอเค คือเราจ่ายแบบ 99 อ่ะ เราเติม 99 แต่ได้แบบของ return มาประมาณสัก คือ skin 1ตัว สมมติว่าคุณยังไม่มีนะ ตีแบบมูลค่าต่ำๆคือ 50 คูปองครับ บวกกับอีก 9 เป็น 59 คือยังไงก็ดีกว่าไม่มีอะไร return ไงทุกคน อันเนี้ยเหรียญนั้นเนี้ยได้ 2 ดวงบวกกับ Extreme 3 ชิ้นก็อีก 27 นะ เออ โอเค ส่วนอันเนี้ยยิ่งถ้าใครไม่มีนี่คือคุ้มมาก skin พวกเนี้ยคือ skin ประมาณระดับ 199 คูปอง หรือว่าบางทีก็ 149 บางตัวก็แบบ199 อยู่นะ เออ เติมถึงแค่ขั้นนี้โอเคละขั้นนี้สำหรับร้านผมนะครับ อยู่ที่ 485 บาท 620 คูปองนะ เออ มีประมาณขั้นเนี้ย คุณได้ของรางวัลเยอะแยะ อันเนี้ยแนะนำให้เติมถึงขั้นนี้ครับ แต่ว่าถ้าใครเงินเหลือกว่านั้นนะครับผมก็มาจัดตรงนี้ได้ครับ อันนี้คือน่าจะตรงแพ็คอยู่ที่970 บาทนะครับ 1,240 คูปอง จะได้ตรงนี้ จะได้ไอตัวขั้น 199 นะครับ เออ ส่วนอันเนี้ยไอ2อันหลังเนี่ย คือเหลือแล้วนะครับสำหรับคนที่เหลือเยอะหรือว่าเล่น Star Tube อยู่แล้วนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับ เวลาคุณเติมคูปองครับสำคัญกว่าเงินคือ mindset ในการใส่เงินนึกออกไหมทุกคน ถ้าเรามองตัวเองว่ามีเท่าไหร่กูก็ใช้หมดเงี้ย อันเนี้ยไม่แนะนำให้เติมเผื่อไว้ครับ เพราะเดี๋ยวมันจะมีกล่องนู่นกล่องนี่มาหลอนจิตใจคุณ แล้วคุณกดเนี่ย มันก็จะเป็นลบมากกว่าบวกนะครับ เออ แต่ถ้าแบบ อ่ะสมมุติเลยเป็นตัวเองเป็นตัวผมเองนี่แหละแบบ คือเห็นคูปองอ่ะ เห็นอยู่แบบ1,000 1,000ก็คือ1,000 so what ไม่ใช้ก็คือไม่ใช้อะไรเงี้ย ไม่จำเป็นผมก็ไม่ได้ใช้ ไม่ได้รีวิวผมก็ไม่ได้ใช้ ก็เติมเป็นเงินดิจิตอลเก็บไว้นะครับ เออ ถ้าคุณเป็นคนประเภทประมาณนี้ คุณเติมทิ้งไว้ได้ครับ แต่ถ้าคุณเป็นคนแบบ เฮ้ย ไม่มี1,000คูปองเว้ย ต้องใช้เว้ย อย่างเงี้ย อันนี้ไม่เหมาะนะครับ โอเค มาเดี๋ยวผมโปรโมทร้านนิดเดียวครับ เติมเกมกับร้าน Gor Or For ครับ ใช้แบบ Open ID ครับ แบบ Open ID ดีไงคือมัน refund ไม่ได้ครับ เพราะว่าผมอะเหมือนเอาเงิน 50,000นึกออกไหมดึกดึกดึกถือถือถือไป Garena เอาเงินฉันไปที50,000แล้ว Garena ก็เลยให้แบบเงินดิจิตอลกลับมา 1 อันนะครับ คือเงินสดอะไปอยู่ที่ Garena นะทุกคนนึกออกไหมแต่ผมได้เป็นเงินดิจิตอลสิ่งที่ผมจะเปลี่ยนเงินดิจิตอลตรงนี้เป็นเงินสดเหมือนเดิม คือผมต้องขายคูปองให้พวกคุณครับ ถึงจะได้เป็นเงินสด ถึงผมจะอยาก refund แทบตาย ผมก็ refund ไม่ได้ เพราะว่ามันไม่มีเงินสดอยู่ที่ผมนึกออกไหมมีทางเดียวคือผมต้องขายคูปองให้คุณผ่าน Open ID ตรงนี้แหละครับ เพราะฉะนั้นเติมแบบ Open ID เนี่ยดีที่สุดทุกเกมแหละ เติมแบบ UID เนี่ยดีที่สุด เพราะว่ายังไงเขาไม่รู้ถึงตัว ID ที่ล็อกอินเกมอยู่แล้วนะครับ ปลอดภัยแน่นอนอันนี้แบบบริษัทเกมทั่วโลกเขาก็คิดกันแล้วว่าระบบนี้ work ที่สุดนะครับผมมา เดี๋ยวขอไปเติมก่อนครับ 2,700 นะ มาเดี๋ยวเปิดระบบหลังบ้านให้ดูนิดนึงครับ คือเวลาผมเติม Open ID เนี่ย ผมก็เข้ามาในเว็บเติมเกม .com ที่คนปกติทั่วไปเติมนึกออกไหมเออ อย่าเติมตรงในเกมนั้นนะเปลือง คือถ้าคุณอยากเติมเอง คุณก็มาเติมในเติมเกม .com ก็ได้ ไม่เติมผ่านร้านก็ได้ครับ แต่ว่าสิ่งที่คุณจะจ่ายคือ 1,000 บาทเต็มๆนะ เออ อย่างเช่นของผมอ่ะ ผมก็จะ1,100สามอันถูกไหมมันเอ้ย2,700มันต้อง1,100ใช่ป่ะ1,000โอเค 500ไป อีกอันนึงก็300อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็จะเติมประมาณนี้ คูปองก็จะเด้งเข้าไปใน ID อยู่ประมาณ 3,470 คูปองนะครับ สลับเข้าไปดูเลย ตัดกลับเข้ามาดูครับ มันก็จะมีคูปองมาแล้วเรียบร้อยนะครับผม นี่ แล้วคราวนี้เราก็จะไปรับโปรโมชั่นเติมคูปองนะ เดี๋ยวแกะทีละขั้นว่าได้อะไรเลยนะครับ อันนี้ตีไปก่อน18 เหรียญนะ อันนี้18ทดไว้ในใจก่อน ขั้นที่2ครับ ได้อะไรบ้าง นี่ ก็9คูปองถูกไหม บวกกับประมาณ50คูปอง อ่ะ เดี๋ยวไปดู skin พิเศษครับว่าได้อะไรบ้างนะ นี่ได้แก๊งนี้ สมมุติว่าตีต่ำๆอีก สมมติคุณไม่เอา skin คุณได้อันนี้ก็คือ25คูปองแล้วนึกออกไหมทุกคน นะ แต่ว่ามือลั่นไปแล้ว อ๋อไม่เป็นไร ID นี้ skin เยอะอยู่แล้ว ผมกดรับคัมภีร์ได้เลย ต่อไปครับ อันนี้ เหรียญดวงดาวนี่กับเหรียญ Extreme ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ID นี้จะแลกอะไรได้ไหม โอเค แต่มันก็คือ27คูปองนะครับ กับ18คูปองนะ คือแบบ เน้นๆเน้นๆ สำหรับอันนี้ถ้าใครไม่มีแกงนี้คือคุ้มแบบคุ้มเวอร์ แนะนำเลยถ้าใครยังไม่มี skin เซตนี้นะครับ เติม485บาท อันนี้โอเคมากนะครับผม ส่วนผมน่ะเหรอ เก็บไว้ก่อนครับ มา แล้วอันนี้ครับผมแบบเหลือทอนนิดนึง อันนี้คือแก๊ง970บาทนะครับ ดูดิว่ามันจะทอนมาเท่าไหร่นะครับ ไป40ครับผม โอ้40บวกกับ100ครับ140แล้วนะ มาดูเดี๋ยวขอดู rate นิดนึงครับ100นี่คือ rate ต่ำสุดของมันแล้วนะแปลว่าเมื่อกี้ผมได้คือแก๊ง 70% กว่าหมดเลยนะครับ ถ้าได้แบบสักแกะหลุด 3% มาแบบได้300นี่คือฉ่ำวาวฉ่ำโบ๊ะฉ่ำแบะนะครับผม ไป เอาเกิน130ก็หรูแล้วเพื่อน โอเค อ่ะ เมื่อกี้น่าจะได้สัก300คูปองนะ คือลงทุนอย่างเงี้ย return ประมาณ 10% ของ ที่ลงทุนไปถูกไหม ผมเติมไป 3,400 ได้กลับมาสัก 400-500-600 นะครับผม อันนี้ก็โอเคแหละ 10% 10 กว่า แต่ว่ามันไม่ได้เป็นเงินแบบเหมือนลงทุนจริงๆนึกออกไหม แต่ว่าถ้ายังไงคุณจ่ายไปแล้ว ก็ดีกว่าจ่ายฟรีครับ ไปเดี๋ยวผมไปเปิดอีก2 ID ที่เหลือเลย ไปดู ID ที่2เลยนะว่าจะยังไงนะครับผม รับบทเดิมหมดนะครับผม แล้วตอนนี้วงแหวนเข้าด้วยนะครับ เวลานี้เดี๋ยวให้ CEO มาวาดรูปนะ รอสักครู่ก่อน ไป อันนี้ก็ไม่เปิดให้ดูนะครับ เหมือนเดิมเลยนะ โอเค ไปครับ ดูนะว่า ID นี้มันจะได้เท่าไหร่ เดี๋ยวผมขึ้นให้ว่า ID ที่1ได้เท่าไหร่ 2ได้เท่าไหร่ 3เท่าไหร่ครับ 100ครับ คือผมมาใช้อยู่แล้วนะ คนนึกออกไหม ยังไงผมก็รีวิวทุก ID อยู่แล้วนะครับผม อุ้ย คุณพระจริงมะเนี่ย โอ้โห ดวงดีเกิน ID นี้ 400 แล้วนะ 450 แล้วมั้ง โอ้ ตายตายตาย โอเค ไม่เป็นไรไม่ว่ากันนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ทุกคนไปเดี๋ยวไปอีก ID หนึ่ง ID สุดท้ายนะครับผม มาดูใน ID สุดท้ายนะ ID นี้ โอเค จาก 4,100 คูปองมันจะเป็นยังไงนะครับผม ขอเปิดทุกอย่างก่อนนะ ตึ้งตึ้งตึ้งโอเค เดี๋ยว CEO มารอวาดรูปนะทุกคน แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวให้ CEO มาเปิดกล่องดีกว่าเนาะ มา โอ้ CEO สวัสดีท่านผู้ชมก่อนนะสวัสดีค่ะ วันนี้ทำไมไม่ไปโรงเรียนคะ
มันเป็นวันหยุดแต่ก่อนอื่นไปเรียนวันเสาร์
อ๋ อ วันนี้เป็นวันเสาร์วันหยุดนะคะCEO ช่วยป้าเปิดกดสีส้มตรงนี้เปิดกล่องหน่อย
ตรงนี้
ไม่สีส้มตรงนี้ค่ะ กดสีส้มอีกทีหนึ่งเปิด เย้300คูปองแน่นอน ถ้าน้องไออุ่นมา ชื่อ โอ้ยได้เยอะแล้วลูก600ก็เอ้ย60ก็เก่งแล้วอ่ะไปอีกต่อค่ะ อีกต่อค่ะ let's go โอ้20น้อยอุ่น ขอเอาใหม่เอาใหม่สู้ๆ อันข้างบนไป เอาแล้วนะยังสีส้มก่อนกะ <laughs> โอเค เย้ โอ้ยอุ่นแปะ เราทีมเดียวกันแปะนะ ปั๊บเข้าไป100 คูปองนะครับผมมา อันนี้ก็เดี๋ยวขึ้นให้ ID 1 ID 2 ID 3 ผลประกอบการเป็นยังไงนะครับ แต่ว่าใครที่จะซื้ออยู่แล้วซื้อไปเถอะครับ จริงๆนะ ซื้อให้ตรงโปรโมชั่นนี้ 2,700 บาท 3,470 คูปองที่ร้านไหนคะ
ก็ฟ้า
ร้าน Gor Or For เก่งมาก เขาทำในร้าน Gor Or For
ไม่รู้
ไม่รู้ โอเค ไม่ต้องทำหน้าตลกไป เดี๋ยวไปรับชมวงแหวนกันครับ กลับมาครับผม มาเรามาดูหน้าไอเทมกันครับ ก็คือมีอะไรบ้างให้ซื้อแพ็คคัมภีร์แดงพิเศษรูดไปเลยครับ 3 อัน แต่ผมขออนุญาตยังไม่แกะก่อนเดี๋ยวมัน เพราะว่าคัมภีร์ยังพอเหลือที่ ID นี้นะครับผม มาแล้ววันนี้ครับมันมีของที่แบบทุกคนอยากรู้แล้วว่า เฮ้ย ไอเหรียญ SC มันใช้ทำอะไรวะ นี่ไง ก็มาแลกของตรงนี้ครับผม นี่มีอะไรที่ใช้ 16 โทเค็นมั่ง 20 โทเค็นมั่งครับ
ป้า ป้าหนูชอบตัวนี้กับตัวนี้
อ๋อหนูชอบตัวกระรอกตัวนี้นะ สีเขียวกับตัวไหนคะ โอเค กับตัวนี้นะ ได้ ไออุ่นหมุนให้ได้นะ เดี๋ยวชิงโชคนะ โอเค มา น้องไออุ่นมันชื่อเฟ
Tonight is a magic show that awakens the starlight.
นิกซ์กับชื่อ อะไรอ่ะ ลืม อีกนิดเหรอเมื่อกี้ปาดูไม่ทัน อ่ะ ไป ชอบตัวไหนนะ ขออีกทีนึง อ๋อ ทีรี่ น้อยอุ่นชอบเฟนิกซ์กับทีรี่นะ ชอบเล่น carry นะลูกนะ ไป กดวาดรูปให้ป้าหน่อยครับผม
นี่เหรอครับ
ใช่ครับผม อุ้ยขอทีหนึ่งไปลุยครับ วาดรูป ฟูบเอาหน้าตัวเองมากลางกล้องหน่อย โอเค เย้ด้วย วาดเสร็จแล้ว โอ้ ได้กี่เหรียญ อันนี้2 อันนี้1 อันนี้1 รวมเป็นกี่เหรียญ 3เหรอแล้วถ้า3แล้วเพิ่มอีก1เป็นกี่เหรียญ4เหรียญนะ โอเคอ่ะไปช่างมาน้อยอุ่นไปกดอีกทีนึงลูกเราต้องการกี่เหรียญไม่รู้16เหรียญก่อนนะอ่ะไม่เป็นไรผมใช้ไป100คูปองได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะครับไป skin แตกเลยได้ไหมลูก โอ้แน่นครับผม skin เด็กคนนี้เขาต้องวาดแน่นเท่านั้นตรงกลางยังขาวอยู่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บได้แล้วมั้งพอแล้วเสียเวลาท่านผู้ชมนะคะ นะคะ นะคะเย้4เหรียญนี่แล้วลูกเอ้ยตอนนี้มี13เหรียญไปต่อครับด้วยความรวดเร็ว วาดเหมือนเดิมเลยเหรอ วาดบางๆไหม โอเคพอยัง วันนี้ผมยาวสัก2ตัวแล้วกันไหนๆ CEO ลงแล้วนะครับผมไป พอแล้ว CEO โอ้โห ได้5เหรียญน้อยอุ่นถือว่าดีถือว่าดีขออีกทีไปต่อเนื่อง ถ้าแตะ1ครั้งแบบไม่วาดมันจะเป็นภาษาจีนด้วยนะ อยากดูไหม โอเคอ่ะไปก่อนไปเลย รอบหน้าแบบแค่แตะตึ๊กเลยนะเดี๋ยวจะเป็นภาษาจีนนะ อู้ เหรียญเต็มเลยน้องอยู่นับให้หน่อย
1 2 3 4 5
5แต่ว่าเนี้ยจริงๆแล้วมันมี2เหรียญเห็นไหมมันมีห้อย2ก็เป็นรวมเป็น6นะ โอเค โอ้ อ่ะแตะลองแตะทีนึงเป็นภาษาจีนแตะเต็กเลยเห็นไหมภาษาจีนใช่ไหมภาษาอะไรอุ่นว่า
เรียน
ภาษาจีนเอา อีกนิดมา เฮ้ยอุ่นเราได้ปู่ไฟไล่ลำมา วุ่มเลยครับผม โอ้โหกดไลค์ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาไปอีกครับไปอีกเลยลูกกดไป รอบนี้ ไอเหรียญน้อยแต่ไม่เป็นไร skin แตก1อันถือว่าให้อภัย เก่งมาก เอาเข้าหน้ากล้องกลางๆหน่อยโอ้โหเค็ม น้อยอุ่น น้อยอุ่นทาเกลือให้เปล่าเอาอีกอันนึงพอแล้ว โอ้โหตอนนี้คัมภีร์หายไปเกือบ200แล้วมั้ง ไป เอาชอบภาษาจีนเหรอ เฮ้ยเฮ้ย เอ้ย ไหนเท่าไหร่แล้ว32อ่ะเดี๋ยวดูแป๊บนึงว่ามันแลกตัวที่น้องไออุ่นจะอยากได้น้องไออุ่นอยากได้อะไรมั้งนะ
อยากได้
โอเคโอเคสีเขียวยังขออีกได้
เขียวกับแดง
เขียวกับแดงยังเหลืออีก4โทเค็นลูกอ่ะน่าจะอีกครั้งหนึ่ง
Traversing the universe.
เลือกได้ด้วยนะครับผมทุกคน อ่ะไปครับ
เนี่ย
ครับผม โอ้ยทำไมไม่วาดรูปเนาะแต่มันธรรมดาไปแล้ววาดพอ โอ้ยังอีกน้อยอุ่นอีกทีนึงเอาวาดไม่เอาแต่เกมมันคิดว่าเราอ่ะขี้เกียจนั่นไง
อืม
โดนกินไปแล้วครับผมเรียบร้อยเห็นไหมได้แล้วลูก มาคราวนี้เราจะไปแลก2อันน้อยอุ่นชอบตัวไหนกดไปเลยครับ น้องอุ่นอย่ามาแคะขี้มูกกดตัวตรงสีส้มครับสีส้ม
ฮะ
ใช้มือขวากดตรงสีส้มที่มันเขียนว่า16อ่ะ ใช้มือซ้ายอ่ะกดสีส้มอีกทีนึงครับผม เย้น้อยอุ่นดูได้ skin มาแล้ว เฮ้ย นะครับผมนี่อุ้ยมันเฮ้ยมันงงเลยอุ่นแงงแงงนี่นั่นคือเฟนิกควอนตัมเซนนะครับผมเฟนิกก็เริ่มเป็น meta แล้วนะตอนนี้
20
20ใช่แล้ว
ดับ
เย้โอเค
Let's see.
นี่
Hey, it's my turn.
ตัวนี้ชื่อทีรี่นะครับผม skin Tidal Trouble นะครับผม โอเคหมดนะครับผมเดี๋ยวผมขึ้นสรุป rate ให้นะเดี๋ยวจำไม่ได้แป๊บหนึ่งนะขอไป ไม่เหมือนกับ
Traversing the universe.
มันมีประมาณผมน่าจะหายไปเข้าใจว่า250คัมภีร์คือเยอะมากนะครับผมแต่ก็ยังดีที่มีตัวลด 50% มาช่วยไว้นิดนึงนะครับก็ แล้วแต่ครับแต่ผมได้3 skin นะทุกคนอย่าลืมมี skin ปู่แตกไป1อันนะครับผมอ่ะไปน้อยอุ่นหมดหน้าที่แล้วเดี๋ยวป้าขอเปิด combo จานเชิญต่อโอเค bye bye ท่านผู้ชมก่อนน้องอุ่นไปแล้วนะน้องอุ่นวาดรูปเสร็จแล้วนะ bye bye สวัสดีท่านผู้ชมแบบสวยๆสวัสดีนะคะอย่าลืมอะไรฝากให้หน่อย โอเคอ่ะไม่เป็นไรช่วงนี้ไม่ค่อยฝากช่องให้ทุกคนโตแล้วหลังจากแลกไป3 skin ครับผมยังมีตัว combo ที่เหลืออยู่นะเดี๋ยวขอไปหาก่อนนี่อ่ะอย่างทีรี่อย่างเงี้ยผมยังเหลือตัวเอเลนดอร์อีกอันหนึ่งเพราะฉะนั้นก็แกะมาเลยเอเลนดอร์พึ่ง
ปกติผีเสื้อฝันหรือเปล่านะ
เรียบร้อยนะครับผม
แล้วมันฝันถึงข้าบ้างหรือเปล่า
นี่บีบริเจบีเกตนะครับผมอ่ะไปเดี๋ยวผมขอหาต่อครับ อันนี้ก็เกือบได้นะถ้าได้ควอนตัมเซนกับตัวคอสมอสลาวิลนะเดี๋ยวรอไว้ก่อน ยังไม่มีฮะนาตาย่าซาต้านะ โอเคอันนี้ก็ได้ครบแล้วครับผมเพราะผมได้ไอตัวเอเลนดอร์พึ่งเมื่อกี้ใช่ไหม ก็แกะทหารมาเลยครับผม
Kneel before your master.
นี่หล่อๆเฟี้ยวๆนะครับผม นี่เรียบร้อยอันนี้ misplay นะครับผมจริงๆคือ ที่ดีที่สุดเมื่อกี้นะตอนผมสุ่มได้อีกนิดครับผมต้อง reverse engineer มาเปิดทูเลนนะฮะพอมาเปิดทูเลนผมจะไปเปิดเอเลนดอร์พึ่งแล้วไปเปิดทีรี่อีกทีนึงนะครับผมแล้วผมจะได้ไม่แลกทีรี่นะอันนี้คือเป็นความผิดพลาดของผมเองนะ ก็คือประมาณนี้ทุกคนอ่ะสรุปว่าดองไว้เมื่อกี้คือที่น้องไออุ่นเขาแลกไปนะครับจริงๆก็คือไม่ควรจะแลกตัวนั้นนะควรจะแลกบอนนี่มากกว่านะครับแต่ก็ไม่เป็นไรมันก็นี่แหละแบบเราดูไม่ดีนะผมแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ครั้งหน้าก็ค่อยเก็บใหม่ครับผมโอเควันนี้หมดทุกกิจกรรมที่ช่อง Gor Or For ครับชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์ครับผมแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ขยายวงคนดูให้ผมหน่อยนะครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบายวู้ฮู้